ไม่ได้ทำวีเนียนะคะ หิวไม่ได้บ่อยอะค่ะ ไม่ได้หิวบ่อยด้วยน้ำหนักขึ้นมายังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้ตอนนอนก็จะแบบพลิกตัวไปพลิกตัวมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาแค่ตามเกณฑ์ก็พอ ก็คือคุยกับคุณหมอว่า เออเอาแค่ตามเกณฑ์ก็พอแล้ว เผื่อแบบถ้าคลอดธรรมชาติมันจะได้แบบว่า ไม่ยาก หกกิโล เอ้ยไม่ใช่ หกเดือนสิบกิโลแล้วค่ะ ลิปเดี๋ยวทำคลิปให้นะทุกคน เพราะว่ามันก็ใช้หลายตัวอยู่ <laughs> มันก็ใช้หลายอันอยู่นะคะ บำรุง ก็ไม่ได้บำรุงอะไรโฟมกินปกติเลย แต่ก็จะแบบ เออ พยายามกินโปรตีนเยอะขึ้นนั่นแหละ ลูกชายหรือลูกสาวได้หมดเลย มันไม่เห็นอ่ะ ขี้เกียจยืนอ่ะ ไม่แพ้ท้องเลยนะคะทุกคน พี่ขุนเอกไปราชการ <laughs> ไม่ใช่ไปทำงาน ไม่เหม็นพ่อเลยค่ะ ไม่แพ้ท้องเลย คือเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆ คือถ้าใครแพ้ท้องต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เพราะว่าน้องที่ผมรู้จักคือเขาก็แพ้แบบแพ้หนักมาก แพ้ตั้งแต่แบบเดือนแรกจนถึงวันเนี้ย จะเจ็ดเดือนละ เจ็ดเดือนแล้วอะเขายังแพ้อยู่เลย คือหมายความว่าแบบกินอะไรไปเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็อ้วกออก ไม่วีนนะคะ <laughs> เออไม่ค่อยหงุดหงิดนะ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยทุกคน พ่อก็ไม่แพ้ เจมบอกดุเหรอ ไม่ได้ดุ เจมไม่ได้ คือโฟมไม่ได้ดุทุกคน โฟมแค่แบบเป็นคนที่พูดแบบ ไม่ได้พูดหวาน แต่แบบพูดแบบจริงจังอะ พูดแบบ อืม พูดปกติอะ ไม่ได้แบบค้าขาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ชอบนะ ทานอาหารปกติค่ะ ไม่ได้บำรุงอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ปรึกษาคุณหมอ <laughs> ลูกน้ำหนักตามเกณฑ์ทุกอย่าง โอเคปลอดภัยก็ได้ คือตอนนี้คิดว่าแบบอยากให้ไม่เกินสิบห้าโลละกัน ตอนแรกอะมีเป้าว่าถ้าเก้าถ้าก่อนคลอดอะขอให้ได้ประมาณแบบ สิบสามโลอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เกินสิบสามโลแต่คือตอนนี้มันหกเดือนมันมาสิบโลแล้วฟงเลย <laughs> ขออีกห้าแค่ห้าโลได้ไหม อ่าคลอดมกรานะคะ มันไม่เห็นอะ ขี้เกียจยืนอะนั่งเก้าอี้อยู่ ฝันดีนะคะถ้าใครจะไปแล้วถ้าใครจะไปนอนฝันดีนะคะ ไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ปวดหลังแต่ก็จะมี ก็รู้สึกเร็วขึ้นนะตอนทำยืนทำเค้กอย่างเงี้ยรู้สึก เออโฟมแบบเตรียมตัวเตรียมใจเวลาช่วงเดือนแปดเดือนเก้าก็คือแบบอืมเอาเหอะมาเถอะ มาเลย ท้องใหญ่ใหญ่นะ รู้เพศแล้วแต่ว่าพ่อยังไม่ว่างเฉลยอ่ะ แต่ก็ขอให้ให้จมูกโด่งแบบพ่อละกันเนาะ หก หืม เอาแค่แบบสิบอืม สิบห้าโลละกัน ขอเป็นคลอดธรรมชาติอยู่นะคะก็พยายาม บอกลูกตลอดว่าขอให้ได้คลอดธรรมชาตินะขอให้ออกมาง่ายๆขอให้แบบ เออแบบไม่ยากอะไรอย่างเงี้ย มกราค่ะ นอนดึกไหมหรอโฟมว่าโฟมนอนเร็วเร็วกว่าเดิม นิดนึง ตอนนี้หกเดือนค่ะ สวดมนต์พอได้นั่งสมาธิน่าจะปวดหลัง <laughs> ยังทำขนมอยู่นะคะก็แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำวันนี้ก็เลยแบบ มีเวลามานั่งไลฟ์นะคะแล้วก็เออพ่อก็ไม่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอืมสักนิดนึง ต่างหูเหรอคะ เป็นรูปน้องคิตตี้ โฟมสูงร้อยหกสิบสองค่ะ พ่อมากอดแม่ไหมคะ พ่อกอดแม่ตลอดเลย โอเค คิดถึงการออกกำลังกายมากๆ มันเป็นอะไรที่แบบ อืม คือเข้าใจว่ามันก็ไปออกได้ แต่มันไม่ได้เหมือนเดิมอะทุกคน มันก็จะเป็นแบบ เออ ออกแบบ เออ ที่คนท้องควรจะออกได้ แต่เหมือนเมื่อก่อนเราแอคทีฟกว่านี้ เราแบบใช้ชีวิต เออ ออกกำลังกายเยอะกว่านี้ แล้วเวลาเราแบบเห็นเพื่อนออกกำลังกายอะไรเงี้ย เราก็อยากจะไปออกกำลังกายอ่ะ น้ำหนักขึ้นมาสิบกิโล ไม่แพ้เลย มันก็เลยขึ้นมา ขึ้น ขึ้นเลยอ่ะ มันไม่แพ้อ่ะ โฟมไม่ชอบโยคะทุกคน <laughs> คือจะทำใจไปโยคะหลายครั้งละ แต่ไม่ชอบ แต่ก็กำลังหาเวลาไปพิลาทิสอยู่นะคะ พี่เจมไปทำงานค่ะ สกินแคร์ใช้เหมือนเดิมเลย ก็คือแค่หลีกเลี่ยงพวกที่มีส่วนผสมเรตินอลกับวิตามิน เอ เนาะ